ท่านผู้ชมครับอาทิตย์หน้าเป็นรายการที่ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดปูเสื่อรอฟังได้เลยมีเรื่องใหญ่ๆ 2-3 เรื่องที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องแรกท่านผู้ชมรู้จัก IMF ใช่ไหมตอนนี้กลุ่ม BRICS ของรัสเซียจีนอินเดียบราซิลแล้วก็แอฟริกาใต้กำลังจะตั้ง IMF 2 ขึ้นมาเพื่อแข่งขันกับ IMF นี่คือการปลดแอกจากทางเป็นทาสเศรษฐกิจและการเงินและที่สำคัญคือและประเทศไทยจะยืนอยู่ที่ไหนที่สำคัญมากนะฮะอาทิตย์หน้าก็คือว่าท่านผู้ชมจำผู้กำกับโจ้ได้ใช่ไหมฮะคนที่ถูกศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตเพราะว่าเอาถุงคลุมหัวผู้ต้องหายาเสพติดจนเสียชีวิตท่านผู้ชมรู้ว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยรวยแค่ไหนอาทิตย์หน้าเราจะมาเปิดโผกันท่านผู้ชมเห็นตัวเลขแล้วเห็นข้อมูลจากผมแล้วท่านผู้ชมจะอึ้ง นึกไม่ถึง จริงๆท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าอย่าพลาดนะครับ